มาค่ะวันนี้กินกาแฟอีกแล้ว เพราะว่า SM สมส่วน เอฟ เอ SM สมส่วน กินแล้วหุ่นดีหุ่นกระชับสัดส่วน มีเห็ดหลินจือ มีถั่งเช่า มีโสม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล กินแล้วดีต่อสุขภาพ ไม่มีไขมันเก็บหน้าท้อง <laughs> จากคนอ้วน บอกไว้เลยว่า หกสิบ อัพอะ จากไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้มาไซส์ M ตอนนี้มาไซส์ M สุดยอดยอดเยี่ยม แต่ก่อนเหรอ ไปวิ่งไปฟิตเนส จนเท้าเจ็บ เป็นตาปลาจริงๆ เป็นตาปลา เพราะว่าวิ่งเยอะ อยากลด แต่ไม่ลงค่ะ ลงค่ะ ลงแค่โลสองโล แป๊บเดียวเพิ่ม เอาไม่อยู่ ยิ่งวิ่งก็ยิ่งแบบ หืม แต่ตอนนี้บอกเลยว่า หุ่นดีขึ้นเยอะ หุ่นดีขึ้นเยอะ นี่ค่ะ หอมหอม หอมมากๆเลย น้ำร้อน รสชาติกลมกล่อมมาก อร่อยมาก ใครมีปัญหาหน้าท้องใหญ่พุงโตพุงใหญ่ ลดไม่ลง บอกได้เลย มีทั้งชา กาแฟแล้วก็โกโก้ ชาตัวนี้มีคอลลาเจนด้วย เด็ดกว่าชาทั่วไป ทุกอย่างกระชับสัดส่วนทั้งสามตัวนี้กระชับสัดส่วน กินแล้วหุ่นดี ต้นขาเล็ก หน้าท้องแฟบ ตูดที่เคยบานบานเบอะเบอะกระชับลง มีเฟิร์ม มีหุ่นดีขึ้น บอกได้เลยว่าหลงรักตัวเองตอนนี้ เห็นไหมฮะทุกคน เห็นไหมอืม หุ่นดีขึ้นเยอะมาก มัน มันกระชับสัดส่วนอะ มันไม่ตูดใหญ่ ไม่เอวใหญ่ เอวก็เล็กลง หน้าท้องก็แฟบ ต้นขาก็เล็กเรียว ตูดก็คือมันได้กระชับ ได้สัดส่วน บอกอย่างนี้แหละ แค่นี้เอง มันง่ายขึ้นเยอะ ใครเป็นเบาหวานก็กินได้ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ครีมเทียมก็ทำมาจากถั่ว ถั่วเขียว กินแล้วได้สุขภาพ กินทั้งทีต้องให้ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะทุกคน